อันนี้เมนูหยังครับนี่
ห้ามเอียงห้ามเอียงเอียงไม่
พื้นบ้าน
พื้นบ้าน
พื้นบ้านอีสานบ้านเรา เมนูพื้นบ้านอีสานบ้านเรา
บ่มีความประดิษฐ์บ่มีความบริการบ่ได้กินเด้ว่าซั่น
ไม่ใช่โควิด
เอาขวดบ่แตกเนาะ
ไม่มีแตกครับไม่มีแตก
ข้างในขวดมีน้ำมีหยังบ่
ครับมีน้ำ
สมุนไพรก็บ่มีเนาะ
บ่มีครับ
<laughs> ปลอด
ตะไคร้ ตะไคร้รสดี
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ผงชูรสรสนั่นแหละมันถุงของแซ่บอีสาน
โอ้ โอ้นึกว่ามีฉลากว่าแม่นสิมีอันของดีอยู่ในหั่นซั่นดอกบ่มีเนาะปลอด
บ่มีครับ
ปลอดเนาะปลอด
ปลอดโรคปลอดภัย
บัดนี้ขั้นตอนบัดนี้
ขั้นตอนดิ
เห็น
ปลอดใจแต่ตอน
ขั้นตอนกะนี่ละเอาหมักเรียบร้อยครับมาตั้งใส่ถาดน้อยเฮานึงเพื่อให้น้ำซุปมันพร้อม
อันทางล่างตรงน้ำซุปแม่นบ่ครับ
ครับตรงน้ำซุปครับผม
โอ้เนาะ
นี่สุดยอดของอีสานบ้านเฮาครับ
มักเค็มมักจืดแต่ว่าช่วงนี้
มักเค็มมักเอง
เหนียวบ่ได้รับเชิญลมมาแฮงฝุ่นไงกุ๊บ
คันเมาแล้วมันสิลบใช้ฉี่ฝุ่น
เออ
ตั้งจังให้ดีแล้วปิ๊บงม
เอ๊
แล้วเฟียงกบจัก20 นาที
ใช่ละเฟียงซี่ไปทางใดเฟียง
นี่ครับเฟียงอยู่นี่ครับ
โอ้
อบไก่พื้นบ้านครับผม
กะว่าอยู่หั่นเนี่ยไก่ใหม่เลยเห็นบ่คันอบแล้ว
ไก่คันใส่บนนี่ไก่ใหม่ครับ
เออเข้าท่าเข้าท่า
เบิ่งเที่ยหน่อยใส่ไปเที่ยนิดหน่อย
เอาสิล้อเด้อบัดนี้เอาเริ่มเลย
ครับผม
เอาเริ่ม
โอเค
ไปน้ำกันได้ ไปน้ำกันได้
ล้อเด้นี่ล้อจนว่าล้อสุกเด้อพี่น้อง
ให้มันกินได้เด้อล่ะลุงบ่แม่นออกมานี่เกียมเลยนะ เสียดายไก่นะ
กระปี๊บเตดังได้อยู่เนาะ
ครับผมกระพริบตีดังปิ๊บปิ้งละ
แต่ว่ากระพริบแต่ลั่น
อันเอาลวดมัดกระพริบไม่ได้เพราะได้อันหิวมันขึ้นเพราะมันฮ้อน
เข้าท่าเอ๊ะประมาณ20 นาทีดีบ่เออเอาออกเบิ่งไหมดูโอ้ยระวังเฮียเด้อระวังเด้อ
ไหนบ่มันบ่ตก
เฮ็ดไม่น้องกินน้ำเด้อ
วัดกันเนี่ย
บ่ติดไฟดอกล่ะไฟงมเด้อมันสิแล่นหนีได้ตาดินมาแล้วนั่น
เอาลองเด้อบัดนี้ stop ภาพเด้อ
ก็พาไปครับเด้อ
stop ภาพ
มาใส่เรียบร้อยแล้ว
คนไปนั่งแก้กันล้อเออ
แก้แล้วครับผมนี่คือไก่พื้นบ้านครับผม
เอาแขกบ่ได้
ผู้ใหญ่รับเชิญมาเบิ่งว่า
ยกให้กูเบิ่งก่อน
เนี่ยมันยกดูแท้มันก็สิล่มซะว่าเนาะคำล่มใส่ขี้ฝุ่นได้
ล่มแล้วเที่ยนึงแล้ว
ล่มทีนึงแล้วมึงจะมาไกลได้เนี่ย
ยกดูบ่ยกเบิ่งว่า
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
ยกดูที่นั่นสิบ่ล่มบ่เนาะบัดนี้
มันบ่เที่ยงเนาะ
คือสิว่าไก่ไต่น้ำหรือว่าอยู่เทิงขวดหรือว่าจังใดเอ๊ะสงวนลิขสิทธิ์ได้แน่เด้อไว้แน่ เป็นฮะ แต่ว่าขวดบ่มีแตกครับ เดี๋ยวรออีกประมาณ 20 นาทีครับ บัดนี้รถดับเพลิงน้ำฉีดก็บ่ต้องเอิ้นมาดอกเนาะ เออ แต่ว่าลมแฮงๆ ในช่วงนี้ เอาส่ำนั้นเด้อ บัดนี้รอบัดนี้ โอ้ เอา เราเริ่มเฮ็ดแล้วบัดนี้
นี่คือว่าไก่อบฟางเนาะ ตามสูตร
เอาภาษากลางเพิ่นนั่นฟางหรือหยังหือ
เอิ้นเฟียงก็ได้ดอก
เจ้ <laughs> โอ้โห
คันฟางคือเป็นไทยเนาะ
เออ
คันอีสานเอิ้นเฟียง
ตอซังข้าว
ตอซังข้าวก็
ครับ ตอฟางข้าวที่มันสีไปแล้ว
บ่ต้องพกนี้
เออ
ของแท้
มันก็อยากพกให้เบิดตัวคำสูง เอาจุดไว้
บ่ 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 บ่
มันกินใหม่ได้อบัดนี้
จุด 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 เอาเจ้าสูบยาเจ้าก็จุดที่ล่ะ อันนี้บัดนี้พ่อใหญ่ดิดเป็นคนจุดนะครับเด้อ มาตั้งแต่อุบลราชธานี
ตำคนนะ
นี่มาจากอุบลราชธานีครับ จุด
อยากกินมันบ่ฮู้จักวิธีเฮ็ดอ่ะ
เอิ้นรถดับเพลิงนำแน่เด้อ
การไหม้แฮง
เออ
ให้มันเบิดซะก่อนแล้วก็
เอารอครับ รอครับ สต็อป
นี่การอบ
อันนี้
อบไก่บ้านครับ
เออ ถ้าไก่พันธุ์ก็อบคือกัน แบบไก่บ้าน
ไก่พันธุ์อบแบบนึงครับ ว่าปกเบิด เพราะว่ามันเหนียว มันเหนียวครับ ไก่พันธุ์ ไก่บ้านเนี่ยมัน
ห้ามลอกเลียนแบบเด้อ แบบเนี่ย ถึงขั้นเรียกรถดับเพลิง ไปอยู่ไต้หวันหลายสิบปี อั่น เฮ็ดจังซี่อีกเทื่อบ่
บ่ มีแต่เอาหัวขึ้นฟ้า เอาปะเนี่ย เอา
ใส่ไปเรื่อยๆ ครับ
อย่าไปเทน้อยครับ อย่าไปใส่หลาย
ใส่ทีละน้อย
คันใส่หลายมันสิไหม้ก่อนสุก
เชื่อฝีมือนี่เป็นหยัง การบอกกัน
บัดนี้ พอมันได้ปุ๊บ เฮาจะออกมาโชว์ให้เบิ่งว่าเป็นจังได๋ ผู้ใด
กินข้าวอ่ะ หิวข้าว ไม่กินบ่มื้อเนี่ยพ่อ
ผู้รู้อยากกินไก่อบติ อีหล่า อีหล่าอยากกินไก่อบบ่
นี่ได้สองทางครับ รอกินไก่พร้อมได้ความอบอุ่นนำมื้อนี้
ครับ มื้อนี้มันหนาวเนาะ
อากาศเย็น มันอากาศ 24 องศาเด้ออยู่นี่ คันสนใจติดต่อกุ๊กเด้อ กุ๊กชื่อหยังบ่นี่ กุ๊กก็ได้
กุ๊กประดิษฐ์
มีสองกุ๊ก กุ๊กไก่ กุ๊กไก่หรือกุ๊ก <laughs> ดิ โอ้ ให้มันหอมเรื่อยๆ โอ้
เขาบ่ต้องจะไปใส่ครับ เพราะมัน เขาได้ว่าไก่เขาจะเริ่ม
ได้กินมื้อนี้บ่ละพ่อ อยากกินข้าวอ่ะ
ได้กินมื้อนี้แหละครับ แต่ว่าเฮาให้ปล่อยไก่มันหอม
ยำเข้าไปซ้ำพังก่อนเด้อ เข้าเดี๋ยวก็
กินข้าวเหนียวไปทา ส่วนที่ได้กินก็บ่เป็นมีปัญหาแล้วครับ 20 นาทีได้กินครับ
เออ
เดี๋ยวเบิดก่อนพอดี
ตำส้มบักกอไว้รอก่อนก็ได้
แซ่บบ่ลาบงัว
ไอ้ใส่หลายๆมันเป็นหยังใส่หน่อยมันใหม่
เอาใส่หลายมันสิไหม้
อืม
อันนี้ใส่ตอนนี้นี่ใส่ซ้ำนี่พอมันร้อนมันสิอบอยู่ในหั่นน่ะ
ใส่ไลฟ์กับใหม่เนาะก็จะว่าดิ
อืม
มันอบอยู่ในตีนมันปุ๊บมันก็ความร้อนมันสิขึ้นขึ้นขึ้นเออกะว่ามันสิยุบมันสิมอดนี่เฮาจังเอาฟางมาใส่อีก
อืม โอ้ให้มันห่มอยู่หั่น
เออมันหมอยู่หั่นตอนนี้มันก็หมพอแห้งแล้วนี่
อืม ครับบัดนี้มันสิไปห่มทั้งพุ่นเด้แต่มันกำลังแล่นไปซั่นเด้นั่นน่ะ
เดี๋ยวมันก็นั่นค่อยไปค่อยไปค่อย
อืม
มันนี่คอยไปหากองใหญ่มัน
ไปค่อยไปแล้วครับ
ไปกองใหญ่แล้วไปอีหลีล่ะ
เดี๋ยวมันก็
อ๋อ
เออ
หาคอยหาไปกองใหญ่มัน
กองใหญ่บ่ นั่นหรอก
ขึ้นมาคือเก่าล่ะ
กะว่ามันนั่นปุ๊บนี่
ยัง
เขาจะมาคอยมาใส่อีกจักหน่อยนึง
อ๋อ
มันก็จะมีความร้อนขึ้นมา
ห้ามเปิดแม่นบ่นี่
บ่ คันได้เวลาปุ๊บนี่เอาออกแค่เดียวจบเลย
อืมกะว่าเบิดอัน น้ำดื่มไปจาก
สองขวด
มันบ่โดน
เบียร์น่ะ
ส่ำนั้นส่ำนี้กำลังดี20นาที
บ่โดนนะนี่เบิดฟางนี่พอดีเลยนี่
อืม
ก็นั่นล่ะเอามาเตรียมพร้อมพอดีพอดีพี่ไง
อืม โอ้แก้หนาวแล้วเนาะได้หลายอย่างเนาะดี
บ่รู้ว่าสิมาเว้ยกูสิได้ จับไก่ไว้ยังสอง
ก็ท้าดีบ่
เออเอาคันนี้ละมาน่ะขี้ข้านคันนั้นขี้ข้าน
อัน ช่วงรอไก่
เขาไปอยากเอาชี้
ไก่อก
อัน
กับปี๊บใส่ขวดลีโอ
พวกมานะรถพวกมา
ก็เลยกินตำบักกอรอท่า
ยิง ยาก ลำบากยาก
เอาไว้ใกล้
ไปเบิดแล้วก็มา
อืม
บอกเขาบ่บอกสัมที่ตา
อบไปเรื่อยๆมันนี่
จำกันมาตาเนาะเขาบ่เว้าฉันฟังดอก
ช่วงกำลังเฮ็ด
ผู้ใด
ดีใจ
รอนึงเดี๋ยวนั่นน่ะเอาช่วงรออยู่ก็มากินอันนี้ท่าคือเก่า
ดีใจอยู่ดอก ดีใจอยู่ดอกน้องมีนั่นนะ
อีสานบ้านเฮา
ย่างมากดเลยปุ๊บเนาะเอ้านี่มันยังวะ นี่ตัวร้านหลานอีก100ผมอีก
อีสานบ้านเรากินง่ายๆ
ผูกรถผูกแขนอีก100 ไอ้แป้งอีก100
อืม
200หมดกันเลย
ตอนแรกมัน
พอเด้อบัดนี้พอเด้อบัดนี้พอเด้อนี่หมายแท้วะเนี่ย
ตอนแรกมันเป็นสีสัน
น้ำที่มันย่อยลงเอาถ้วยไปตรง
ครับถ้วยจะตรงนี่มีแล้วครับนี่ถ้วยอยู่นั่นมี
นั่นล่ะถ้วย
พอตรงน้ำซุปไปเป็นน้ำซุป
พอถ้วยตรง
พอเขาออกมา
แล้วปุ๊บนี่ บัดยามนั้นเขาก็ยุกกระปีออกมานี่ปุ๊บหอยน้ำตอนเหลือไงให้ล่ะ
ครับนี่คือว่ายกเหรียญยังให้อ่ะรอเบิ่งว่า ผลที่ว่ามันสุกแล้วมันจะเป็นสภาพใด
รอเนาะ
ครับผมต้องรอจักหน่อย
อืม
ที่จริงกันคันบ่ล้มนี่
มันที่บ่อนั่นมันที่บ่ปิวนี่เนาะอันนี้มันล้มแห้ง
มันสิอันนั้นดีกว่านี้อันนี้ล้มพับก้นหอมออกไปก่อน
ผมว่านี่ มันล้มเกินมันเลยปิวออกไปลูกไว้
สูตรการหมักมีหยังแหน่นี่หึ
อะไรเนี่ยก็
ก็ธรรมดากระเทียมพริกไทย
อืมบ้านๆเฮาเนาะ
ครับบ้านๆเขา
กระเทียม
ยาย
สมุนไพรมาให้ละ
พริกไทยซอส
ที่ไปใหม่เว้ยไปหาเพียง
ตะไคร้ใบมะกรูด
ยัดใส่ในท้องมันบัดนี้หนึ่ง
กว่าบ้านแล้วน่ะ ไปอีกได้น่ะ
ไอ้ เนื้อมันน่ะตามปีกมันมีดกรีด จีจีแล้วนี่เอาอันเครื่องหมัก
โอ้ คือว่าบั้งว่าซั่นเถาะบั้งกรีดๆเป็นพอบาดๆเนาะ
หมักขา แมน เออ
อืม
ตามตัวมันนั่นน่ะ มันสิเข้าเบิดทุกซอกทุกมุมล่ะ
เอารอครับบัดนี้ ไปนั่งเกียร์หนาวก่อน
เดี๋ยว
หลังจะเคลียร์ฟางแล้ว
ไทยเขาเบิ่งกันค่อยไทยมันใหญ่
ตอนนี้มันยังไม่สุก
อันนี้ลองเทสเบิ่งครับภูมิปัญญาใหม่แบบใหม่
เป็นหยังคือบ่เชื่ออัน
กำลังดี
ไก่ไม่
รอบใหม่รอบใหม่ อบใหม่
ฟังอีกฟังอีกฟังอีก
อันนี้แค่บ่ถึง10 นาทีเด้เมื่อกี้นี่ เออ 10 นาทีเลย
ได้ครึ่งชั่วโมงเอง บ่ถึงครึ่งชั่วโมง
บ่ 10 นาที
10 นาทีเอง
10 นาที
20 นาทีเขาจะ
เอาลองไหมบัดนี้หมไว้ ลองบัดนี้ลองไหมเด้อครับบัดนี้
คันสิไปสุมเทื่อเดียวนี่ โว้ย มึงไหม้ดำขี้ดื้อบ่ได้กิน
เอารอรอบสอง
อันนี้เฮาเฮ็ดได้เบิด
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะเฮาเนาะ ไปอยู่ท่งไฮ่ท่งนามีกระปงกระปีบมีอยู่แล้วเนาะ
ครับผม มีกระปีบกับหยังเฮาหายไปเฮ็ดไป
แต่ว่าซุมื้อนี้กะปีบหายากแล้วเด้อค่ะ
แต่ว่า
คันบ่มีกะปีบมาเอามาในเขครับ บ้านพญาดิษ
ใส่อีกฟางก็พอดอกเชื่อผม
พอแล้วขายปลาร้า
โอ้ สุกแท้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ เบิ่งละอองไฟดูเด้อ โอ้ย คักหลาย โอ้ พุ้นล่ะนี่ โอ้ เบิ่งในจอโทรทัศน์ใหญ่ๆ พวกเจ้าเด้อ เพิ่น โอ้ แฮง แต่ว่าแล่นหนีทันได้ลมแฮงๆ เด้อบัดนี้
บ่ครับ
โอ้ คักหลาย
จริงๆ คันมันขึ้นนั่นโดยสมบูรณ์นี่ มีปัญหา
ต้องรอให้ปี๊บมันลั่นก่อนหรือเปล่า
บ่ได้เกี่ยวดอก
เกินไม่แน่นอน
ใส่รถหัว
คือทฤษฎีง่ายๆ ครับ เอาง่ายๆ ว่า
เออ นั่นนะ เห็นแล้ว
ความร้อนของ
เออ นั่นนะ
คือคนเฮาเนี่ย อากาศร้อนอยู่ในห้องที่ร้อนที่สุด ก็คือตรงนั้นในกระปี๊บ คือคนอยู่ในหั่น บัดนี้มันร้อน โหมคักๆ บัดนี้ โอ้ ซ้ำ โอ้ย บ่ต้องไปเสียค่าไฟ เตาไมโครเวฟเลยครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เดี๋ยวเราก็ได้โอเคแล้ว
ช่วงระยะรอครับ โอ้ มีแต่คนจองขาผัวย่างส่วนสั้นส่วนสั้นเลยบัดนี้ ไก่ตัวเดียวนึง จองขากันแล้ว
กัน
อ้าว
สวรรค์อก
รอบที่สาม
สังโฆพุทโธปีใหม่สาธุ
เงินคนเดียว
พี่น้องหลายลูกหลานหลายครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 1 เนาะ
บางอันเอาเบิ่งในช่วงเนื้อมันกับหัวมันนั่นสิบ่ค่อยสุกแม่นบ่
ปี 64 เนาะ
เอาเฟืองอันโป่งถึงน้ำ
ครับ แม่นผู้ใด
เอาบางนี่แม่งคือใส่คักแท้
ครับ
อันนี้ปกหัวเลยติเนี่ย
ที่ปกหัวให้หัวมันสุกให้น้ำครับ เพราะว่าเฮา มันตั้งหางมันสุกแล้ว หัวเฮามันอยู่เทิงๆ มันจะบ่สุก เฮาต้องให้ปล่อยให้เอาใส่หัวมันนำ
อยู่กรุงเทพฯครับ
มันจะได้หอมขึ้นไป
ได้แล้ว โอ้
อ้าว ขั้นตอน ผ่านไป 20 นาทีเนาะ โอ้ ไวเนาะ โอ้ ไมโครเวฟแบบไทบ้านเนาะนี่ เฮาง่ายเลยว่ะ 20 นาที โอ้ ลมแฮง
โอ้ แต่ว่า
ลองเบิ่ง ตรงๆ เด้อ อย่าเอียง น้ำจิ้มสิเหี่ยว่าซั่นว่า
ได้กินบ่เนาะ
ป๊าบ เบิ่งมาน้ำจิ้ม โอ้ย เบิดอยู่หั่น
อย่า
เฮ้ย อย่าเป่า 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 อย่าเป่า
บ่เป่า อันนี้มันออก ขี้ฝุ่นนี่มัน
บ่เป็นหยัง
ครับ เบิ่ง เบิ่ง
แต่ว่านี่ แต่ว่านี่ แต่ว่านี่อีก เบิ่งอันนี้ใหม่แล้วนี่ เห็นมัน
เอาอีกเทื่อ อีกเทื่อนึง
โอ้ย 20 นาทีพี่น้อง โอ้ เสียบ
เอาอีกเทื่อนึงเนาะ อีกเทื่อนึง
กินได้บ่ล่ะ
มันสิยังอัน
เทื่อนึงพอดีเลย
เออ นี่มันยังบ่ทันสุก
นี่
ครับ อันนี้น้ำซุปอยู่ใต้นี่
แม่น
น้ำซุปอยู่ใต้นี่
เอาเฟืองหั่นเบิดพอดี เอาอีกจักหน่อยบ่
อีกจักรอบหนึ่ง ครับ บ่ไหม้
แต่ว่าเบิ่งเนื้อ เบิ่งหยังสิ มันกำลังนิ่มเด้
ครับ มึง
เอาอีกจักหน่อยบ่เบิด เฟืองหั่นพอดี
ไก่พื้นบ้านเฮา
เอาให้แหมกว่านี้เนาะ
คันจะได้แหมกว่านี้ก็ครับ รออีกหน่อยหนึ่ง จัก 5 นาที
เอาตามนั้น
อีกชุดหนึ่งเนาะ พี่น้อง
ลงตรงๆ เด้อ น้ำจิ้มเฮียเด้อ
เกลือมือ
ครับ ซุ่มเข้ามาไว้
มาตรงนี้เราขอเอาใจนะ
เอาน้องใส่เร็ว
เออ นี่รอบสุดท้ายเนาะ
เออ ว่างั้น 15 นาที บัดนี้อีก 5 นาทีครับ ใส่เบิด ใหม่เบิดนี้เขาก็
จบ รอบที่ผ่านมาจำบ่ได้ดอก แต่ว่าอันนี้รอบสุดท้ายว่าซั่นเถาะ
รอบสุดท้ายครับ
เออ เออ เอา จุดแล้ว
จุดแล้วครับ มันก็เบิดบัดนั้นพอดี ทางเขามีก่อหนึ่ง
อันนี้บ่ได้เผาป่าเด้อครับ ในเฮ็ดกินเอาเยาะแยะครอบครัวเทศกาลปีละเทื่อ บ่ได้ทำลายชั้นโอโซนอิหยังแบบที่ยังเป็น บ่ได้เผาอ้อยเผาหยังเด้อครับ นี่เฮ็ดกินกันหน่อยๆ แล้วเบิ่งควันเด้อ บ่มีควัน บ่มีควัน